โอ
ไปแล้วไม่รู้แต่กูกดไปก่อน
้ ดูโคตรเท่เลยแต่ละคนเอ้า
นี่ไม่ใส่กางเกง
เปลี่ยนก็ได้
เอ้ยแล้วทำไมผมก็
ของอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมทำไมผมก็มีกระบองเพชรอ่ะ
ไก่เหรอ
มีแจก
มันเป็นของ
มันมันมีตั้งแต่แรก
ของรางวัล
มันแจกมันแจก
ของรางวัลมั้งถ้าจำไม่ผิด
เห็นได้
อ๋อฮะ
มันแจกในช่วงหมาป่า
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไง
อ๋อเหรอตอนแรก
อ้าวเหรอพี่
แต่
มันมีแค่
มัน
ยัง
หมาป่า
ไม่ไม่เมื่อเมื่อ
มันเพิ่งมีมันเพิ่งมีเพิ่งมีเพิ่งเอามาให้ อืม
อ๋อหรือว่าดาวน์โหลด
อืม
น่าจะดาวน์โหลดอะแต่เพิ่งจะมาเพิ่งจะ
โอ้โอเคโอเคโอเค
ที่มัน
มาเมื่อวาน
ใช่ฮะ ก่อนผมไป ต่างจังหวัดยังไม่มีเลยพี่
อ๋อ
น่าจะมาเมื่อวานหรือไม่ก็วันนี้แหละประมาณนั้น
ใช่ใช่ มันมีดาวน์โหลด วันนี้มีดาวน์โหลดอัปเดตอ่ะน่าจะให้มามั้ง
โอเค ไม่เป็นไรพี่
อืม
ถ้าทุกคนมี ถ้าทุกคนมีผมก็ไปใช้แล้วกัน
<laughs>
ไปพร้อมแล้วเร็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 ว
ไหนอะทศทศ
อ๋อตัวฐานมันเป็นกระถางต้นไม้สินะผมเห็นเป็นอะไรลายออกเม็กซิกัน
ใช่เป็นลายกระถางต้นไม้
ไม่ <laughs> ผมตกใจไงเพราะว่าผมเข้าผมเปิดเครื่องมาถึงก็เห็นพี่นาโนใช่ไหมขึ้น trophy ว่าใส่ชุด Legendary ผมแบบหืม
เพิ่งจะเริ่มเลย
<laughs>
มีมีชุดรีเจนแล้วเหรอ
ทำไมเพิ่งเริ่มเกมมีชุด Legendary ด้วยผมเลยถามว่าได้กี่โมงแล้ว เฮ้ยโดนสีซอกันไปอย่างพี่
โอเค ด่านนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ยังไม่ได้ยังเล่นในผ่านด่านไม่ผ่านเลยนะไอ้ด่านที่มีน้ำตามขึ้นมา
พยายาม
ยากที่ไหน
อย่าเดินสวนวงแล้วกัน
ไอ้ที่น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่
เอานาโน
อืมอันนั้นน่ะไม่
ไม่ใช่อยู่หลังสุดเลย
เออ
ไปมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โว้ว
เว้ยไปเว้ย
พี่อย่าเข้าคนหลังสุดก็พอครับพี่
อย่าเข้าข้างหลังก็พอครับพี่
ใครอะจับก่อนสิ ใครอะจับตัวไว้ก่อนสิ
เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้มันหมุน
ไปเว้ยไปเว้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ชนชาวบ้านเขาเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยวิ่งนำเพื่อนแล้วเว้ย
โอ้ย ขาเปรี้ย
เอ้ยเอ้ยทำไมมันมี
เฮ้ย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 ร่วงร่วงอุ้ยไอ้บ้า
เฮ้ยรั่วเหรอรั่วไหน
ไม่ไม่ ผมเซียนเหรอพี่โอ้ยสีสวยจังเลยอ่ะ เออทำไมแต่ละคนมีของที่ไม่มีขาย
เฮ้ย วิ่งนำมาโคตรสบายเลย
อืม
อืม
ไอ
เดี๋ยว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 ไม่ทัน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 
ขอให้ตกหลุมข้างหน้าพี่
อยู่ท้ายสุดเลย
งั้น
ถึงแล้ว
เฮ้ยด่านต่อไปเฮ้ย
น่ามีอะไรวะนั่นน่ะ
ด่านต่อไปผมจะเป็นอุปสรรคให้พี่เอง
ไอ้ล่วง
เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
โอ้ย ชนชน
อื้อหื
เอ้ยทำไมปักอะไรวะเนี่ย
อ
โอ้ยชนชน
ชนเช้าเน็ตเช้าเน็ต
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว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 
ไหนพี่ใครอะไทรเซราทอปเนี่ยใครอะ
เฮ้ยดีดีรอแล้วรอแล้วรอแล้ว วู้ฮู้
คิดว่าจะรอดเหรอพี่
วู
เดี๋ยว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 
้
ถึงแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใครขวางทางกูวะ
เอาละครับ
อ๋อพี่ผม
มากันยัง
ผมบอกก่อน
ไปก่อนนะครับ
พี่อาจจะไม่รู้นะแต่ว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคไปทนแล้ว
มันจับเวลาอยู่แล้วพี่
เข้ามาแล้ว
ฮะ
เนี่ยมันไม่มีเวลาบอกนะแต่จริงๆมันจับเวลาอยู่พี่
เอาเหรอ
ใช่ฮะ คือถ้าถ้าถ้าคนยังเข้าไม่หมดไอ้พวกที่ยืนรอหน้าเส้นชัยแล้วไม่ผ่านก็มีพี่
ไม่ผ่านสักที
ยืนหน้าเส้นชัยแล้วก็แบบอยู่ๆก็หมดเวลา
รอดกันหมดไหม
หมดฮะบอกพี่ผ่าน
รอดรอด
รอดรอดรอด
หมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่รอด
สบายสบาย
ผมแค่ยังไม่เห็น
พวกไม่ผ่านนี่มันบอดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ปากดีปากดี เอ้ยเพลงเงียบเพลงเงียบอย่าบอกนะว่าหลุด
อืมเน็ตมัน
ไม่นะ
มันเลือกด่านอยู่นี่
พี่แค่ยังไม่เจอด่านที่ผมจะออกลายก็แค่นั้นเอง
ปกติ ทำไมเสียงหายวะ
เอ้ยเรื่องของเราก็เด็กหาย
เหมือนกันพี่
นานเลย
ไม่นะ
เหมือนกันพี่ มาแล้วพี่มาแล้วพี่
มาแล้ว
โอเคทีมอย่างน้อยเราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมถ้ามาด้วยกัน
ไม่ทำ
กดอาร์
ไม่
สองจับเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฮะผ่านก็ผ่านหมดพี่ตกรอบก็คือ
ทำไมทำอะไรวะเนี่ย
ก็ตกกันหมดเลย
ไปทีเดียวหมด
ทำอะไรวะเนี่ย
สีอะไรกัน
<laughs> เอ่อดึงหางชาวบ้านพี่
เราสีเขียวโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้ทำอะไร
กดอาร์สองนะนาโน
อืม
จับหาง
แอะ
ให้ทำอะไรวะ
โอ้ย
ดึงหางชาวบ้านพี่ แล้วพอได้หางมาก็รีบวิ่งหนีรักษาหางจนกว่าจะหมดเวลาครับ
โอเค อ้าว
อย่างนี้ ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ มีพวกเดียวกันอีกกู
<laughs>
อาสองเหรอ
พี่ต้นกระบองเพชรสีเขียวมันสวยมากเลยอะ
ไม่ยุ่งกับกู
อีกตั้งหนึ่งนาที
อ๋อถ้าได้หางแล้วก็วิ่งรักษาเอาอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ครับรักษาไว้จนกว่าจะไอ้นี่ฮะ
อย่ามายุ่งกับกู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลแล้ว
โอ้
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหาหาย
มันมีกฎอะไรบ้าง มันมีกฎอะไรบ้างเนี่ย
กด อาร์ สอง อย่างเดียวพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกดยังไงไม่เห็น
อี จะตามมาเว้ย
มันต้องวิ่งไปใกล้
อย่ามายุ่งกับกู
ปัญหาคือผมซน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหางไปยื่นให้เขาเฉย
ดียังหาหางไม่ได้เลยเนี่ย
ไปแล้ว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 
เออย่าไอ้เหี้ยเว้ย
อย่านะอย่านะไม่นะ
ไปพี่ผมไปเลยไปเลยครับไปเลยฮะ
โอ้ยไม่นะ
เฮ้ยอยู่ตั้งห่างเองจับหางได้ไงวะเอ้ยดีเลย
เอ้ยแม่งเอ้ยโดน
อ้าวพวกเดียวกันโอเคโอเค
สามสิบวิ เฮ้ย
<laughs> จับไม่ได้ว่ะ
รักษารักษาห่างไว้ก็ได้โคตรนานแม่งมาจับ
พี่เข้าด้านพี่พยายามเข้าด้านหลังพี่โอ้เครื่องเครื่อง
กดยังไง
อืม
delay ฮะเน็ต delay ฮะ
มาแล้วไปแล้วไปกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้สิบหกวิวะ
เพราะว่ามันอยู่ห่างมากเลยตอนตอนมันจับหางผมเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
รีบวิ่งพี่วิ่งไปวิ่งวิ่งครับพี่ ลาก่อนสีฟ้า
เฮ้ยนี
โอ้ย่เอาไป
ตาวิท้าย ไม่นะ
ผ่านเราผ่านพี่เราผ่านเราผ่าน
นี่เนี่ยได้เว้ย
เฮ้ย
เราสีเขียวพี่
ได้ทันพอดี
พี่ พี่ดูสีอะไรอยู่พี่
เย่ได้ด้วยมีหางติดตัวด้วย
หยิบ หยิบทันวินาทีสุดท้ายโอ้โห
เอา
นี่เล่นทั้งเกมไม่ได้หางเลยเพิ่งจะมาได้ตอนห้าวิสุดท้ายแล้วก็วิ่งเลี้ยงไว้
เกือบไป
เมื่อกี้เกือบไม่รอดแม่ง
นี่หกกว่า
แบบแย่งวินาทีสุดท้ายจริง
อืม
อืม
บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของฝีมือพี่
ขนไข่
มันเป็นเรื่องของดวงนั่นเอง
ขนไข่ยากที่กว่า
ยังดวง
ใช่
ใช่ไหมขนไข่ป่ะ
จังหวะเวลา เอาไข่เข้า
ไข่
เฮ้ยขนไข่คืออะไรพี่พูดจาทะลึ่ง
เล้า
ไข่ในขนไข่ในขนเอาสี
ไข่ทองได้เท่าไหร่วะ
อ๋อไข่ทอง
ไข่
สีแดง
ได้ห้าแต้มอะ
ทอง
สีแดงสีแดงสีแดง
เอาสีแดง
มันต้องกด R ค้างป่ะนะแต่อุ้ม
ใช่ฮะกด อาร์ สองค้างฮะ
เฮ้ยอย่าจับกันเองสิครับ
เดี๋ยวพี่ก็ชินครับพี่
เราไปแย่งจากในกระถางเพื่อนได้ไหม
ใช่
กล้าเพื่อน
ต้องไปแย่งชาวบ้านมา
ได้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  ถ้ามันไม่พอก็ไปแย่งมา เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าไปแย่งกูทำไมล่ะคนเดียว
ไข่ เออผมเอาไข่ธรรมดาก็ได้วะ
โอ้ยไข่ทอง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 ไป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 อะไรเนี่ย
ไข่ทองไปนู่นแล้ว เฮ้ยอย่าแย่งกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วพวกเราพวกกันเองเอง แม่ง
<laughs> ในเมื่อสีเหลือง
จะมาแย่งกูทำไมล่ะสีเดียวกันกูว่า
สีเหลืองจะแพ้ใช่ไหมล่ะ
ไอ้นี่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 ไม่อะไม่นะมึงจะไปไหน
จะยุ่งกับกูกูติดไข่ทองอยู่
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไม่
ไปแม่
ไม่
ง
กูไม่ไป
กูไม่ให้ไม่ให้กูไม่ให้
ไม่นะ เฮ้ยจับมันไว้ไม่นะ
กูล้วง
กูไม่ให้กูไม่ให้
ไม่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 ให้
กูไม่ให้
ไข่ทองกู
กูไปลื้อไข่กูไปลื้อไข่คนอื่นก็ได้ว่า
ไม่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 มานี่มานี่มึงอะมานี่มานี่มานี่
ใช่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  <laughs>
มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย ไม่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 มึงไม่ต้องไปไหนละอยู่กับกูนี่
สีเดียวกันไอ
ไม่นะ
โอ้โหชาวเน็ตชื่ออะไรวะ
ไม่นะ เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่สีเดียวกันเหรอไอ้
ไม่นะ
มึงจะไปไหน
บ้า มันสีเหลืองเหรอ
ไม่นะ
ไปไหนไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าดึงลงไว้
อยู่นี่ ไอ้สีฟ้าไม่ไม่เฮ้ยไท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 ยจับไว้
ไอ้ มันมีไทยเซรา
จับไว้ด้วย
ไอ้สีฟ้ามันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วเยี่ยมมาก
เออเอาลงมาเอาลงมา
ไม่ไม่พี่เอาเอาเอาไข่เอาไข่
มึงไม่ต้องไปไหน อยู่นี่แหละมึงอยู่ด้วยกันกับกู
<laughs> พี่คุ้มกันไปก่อนนะผมไปขโมยไข่สีเหลืองออกกัน
เฮ้ยไม่ไอ้สีส้มนี่จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยไข่ทองไข่ทองเป็นของกู
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
เฮ้ยไข่ลงไปแล้ว
ไอ้สีฟ้า
อะไรพี่เอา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 ไข่สีเอาไข่สีอื่นออกเอาไข่สีอื่นออก
สีฟ้ามันเอาไปแล้วสีฟ้ามันเอาไปดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ไอ้สีฟ้านี่มันดึงไว้อย่าให้มันออก
เฮ้ยเอาไข่ทองออกไป
นั่นแหละ
อืม
ดึงไว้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 อย่าให้มันออกไปไหนไม่ให้ไป
เอา จับผิด
ไอ้บ้าเอ้ยเสมอซะงั้น
จับผิด
เฮ้ยสีแดงมัน
ไอ้จะแพ้แล้ว
เอาไปไปไปเร็ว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 
เฮ้ย
มันลุมมือ
เยอะแล้วแล้ว
นี่โดดที่คน
เอาไข่เอาไข่ทองเอาไข่ทองกลับเอาไข่ทองกลับ
เลี้ยงสีเหลืองไว้ก่อน เลี้ยงสีเหลืองไว้ก่อน
เออเอาไข่ทองกลับพี่
เยี่ย
เออขอแค่ไม่เป็นที่โหลใช่ไหม
ใช่ มันอะมันหักทีมออกทีมหนึ่งอ่ะ
บ๊ายบาย
สิบเจ็ดคนโอเคไม่โดนด่านฟุตบอลแล้ว
หรือฟุตบอลแม่งยาก
Next is
อ้าวโดนนี่หมา
บอล
อะไรเงี้ยแฟน
เอ้า
มึงนี่หมา
บอลเล่นบอลบอล
เจ็ด อะเฮ้ยเดี๋ยวทีมไม่ balance ก็ยังให้เล่นอีกเหรอเนี่ย
หมามึง ตาย
อืม เราอยู่ทีมไหนเนี่ย
โอ้มีมีฝั่งนู้นมีห้าคน
เราอยู่ทีมน้อยด้วย
มันมีมันมีฝั่งเก้าคนกับฝั่งแปดคนเหรอพี่
เออฝั่ง
แล้วสีอะไรวะ
อ่าเราฝั่งเก้าคน
อ๋อเราอยู่ฝั่งคนเยอะว่ะ
อ่าเราเรา
แพ้นี่แย่เลยนะ
อายอ่ะมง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 
ทำไงอะ ชน
ดันดัน
ดันบอล
เฉยๆเหรอ
พยายามพยายามดันบอลเข้าสีอีกสีหนึ่งพี่
เฮ้ยไม่ไม่นะ
มันกดกระโดดยังไงวะ
อ่าโอเคโอเคโอเคไปแล้วหนึ่งลูกไปแล้วหนึ่งลูก
ไปเว้ยเว้ยเว้ยเอ้ยนั่นแหละ
ไปแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่นะ
เออได้ละพี่ อืม
โอเคกดสี่เหลี่ยม
โยนไปโยนไปโยนไป
พี่สามารถกดกระโดดแล้วสี่เหลี่ยมได้นะพี่
ใช่ใช่ใช่กดสี่เหลี่ยมดัน
อ๋อกดตัวสี่เหลี่ยม
ไม่สิจะมามงค้างเดียวกันทำไมไอ้เบื้อ
ไปเว้ยอย่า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 
ผม
กัดไว้ดิกัดกัน
ผิดด้าน
ไอ้โง่ ไม่ใช่สักแต่มงสิโว้ยมงไปฝั่งนู้น
ในเมื่อมีผู้เล่นมากกว่าชาวบ้าน ผมก็จะดึงชาวบ้านไปด้วย
ไอ้ไปโน่นไปโน่
โอ้
น
ย ทีมบรรลัย
ใจเย็นพี่
นี่แทนที่จะบ่งไปฝั่งนู้น
คือสักแต่มงเลยอะมงค้างตัวเองก็มงไอ้บ้า
เอ้ยนั่นแหละวิ่งอย่างนั้นแหละวิ่งอย่างนั้นแหละนั่นแหละมองเข้าไป อย่าให้มันออกสิเว้ย
อือหือ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่มีโอ้โหคนมากกว่าแต่ไม่มีใครคุ้มกันเลยเหรอโอเคโอเค
ดันไปทางนู้นทำไมมันไม่
กองหลังกองหลัง
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
เรากองหน้าทั้งสิบเอ็ดรู้สึกจะมีการ์ตูนประมาณนี้อยู่
เอ้ยนั่นแหละมองไปมอง
กองหน้าทั้งสิบเอ็ดคน
โอ้ยคิวแม่งตีคนยิงคนแรง
กองหน้าสิบเอ็ดคนไว้
เฮ้ยไม่นะใครอยู่ข้างหลังไหมโอเคขอบคุณ
กองหน้าสิบเอ็ดคน
เฮ้ย
ผมเองพี่ผมเป็นโกอยู่
ฝากฝากฝากด้วย
เฮ้
ใคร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 
เราจะดันหน้า เราจะดันหน้าเราจะดันหน้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
ดันหน้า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 เอ้ยจะจับกันเองทำไมเราไอ้นกพิราบบ้า
อย่ากดอา อย่ากดอาอย่ากดอากดสี่เหลี่ยม
ดีมาก
เออเยี่ยม
เออนั่นแหละ
เยี่ยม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 อีกลูกหนึ่งอีก
สุดยอด
โอ้ย
ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูก
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออ
เยี่ยม
ดีมาก
สาวเว้ย
รอรอรอ
เฮ้ย
รอลูกกันใหม่มา
คนเยอะกว่าจำนวนคนก็เรียกว่าฝีมือพี่
ดวง
สิ่งที่เรียกว่าจำนวน
อะไรที่ทำให้เราชนะเรียกว่าฝีมือหมดเลยพี่
ดวง
แม้กระทั่งความฟลุกก็ตาม
ดวงก็คือฝีมือ
ไปเว้ย
พี่
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเอ้
พี่ไม่เคยดูลัคกี้แมนเหรอ
ไปเลยเอ้ย
ยเอาหัวมุม เอ้
โชค
ยบอกเข้าตัว
โชคก็เป็นส่วนหนึ่ง
เอ้
ตัวเองด้วย
ของฝีมือ
ยตามแล้วเว้ย
เก่งจังเลย
เอ้ยใครขวาง โชคก็เป็นส่วนหนึ่งของฝีมือเหมือนกัน
สิบหกวิเออ ไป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 ่
นี โอ้ยยิงใส่คองไปแล้ว
สิ่งที่เรียกว่าจำนวนสิ่งที่เรียกว่าจำนวน
โก โกฝั่ง
สิ่งที่เรียกว่าจำนวนยาฮู
ไอ้บ้าเอ้ยพี่เรามีกันสี่คนนะด่านต่อไปด่านต่อไปถ้าถ้าเราสี่คนไม่ได้มงนี่คือ
โซมาเอาโซมาอี
คุย อวดใครไม่ได้เลยนะ
เอาวะอย่างน้อยต้องอยู่ในพวกกูเลย
เออ
คนหนึ่งเหรอวะ
อย่างน้อยต้องเป็นเราคนหนึ่งอะ
น่าจะเป็น last
ต่อไปต่อไปต่อไปเรา
เลยวะ
last แล้วใช่ไหม
จะซัดกันเองได้ไหมเนี่ย
ต้องตัดกันเองมั้ย
ใช่พี่
เก้าคน
final เนอะ final น่าจะ final
แต่ถ้าผมขัดขวางใครสักคนได้ผมก็ทำนะพี่หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับเราอะ
เก้าคน เฮ้ยวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยชนะเลย
ใช่ฮะ
อืม อันนี้ยาก
อะไรอะมีจับมงกุฎ
ไปถึงแล้วกดอาร์ สอง จับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับพี่
ไปถึงแล้วกด อาร์สอง นะ
ใช่ใช่ไปไปไปถึงแล้วกด อาร์ สอง จับ จับมงกุฎนะแต่มงกุฎมันจะลอย
จับอะไร
จับมงกุฎ
ขึ้นลอยลงนะพี่ดูจังหวะให้ดีๆฮะ
อ๋อ
วิ่ง
ทางไหนดีทางไหนดี
ง่ายๆนะอันนี้
เฮ้ยตกกันแรกเลย สวยแล้ว
ไปเราเราแก๊งผู้นำไปเร็ว
ไปไปไปเอ้ยจะชนทำไมเรา
เอ้ยผมโดนลูกบอลบูลลี่ <laughs> อะไรวะกูมาถึงคนแรกลูกบอลลงทางผมหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมเรายังนำกันอยู่
ไปพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่
เอ้ยมันมีคนมาดึงว่ะ
ทีมเรายังนำกันอยู่
ไปโดงโดงไปเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
หน้า
ทำให้ได้พี่ทำให้ได้ทำไมลูกบอลลงผมเอ้ยทำไมลูกบอลลงผมทุกลูกเลยวะ
ระวัง
เล่นมาไม่เคยเจอแบบนี้
ไปแล้ว
ดูดูจังหวะนะพี่ดูจังหวะให้ดีนะพี่ถ้ามัน อย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดนะรอมันลงมากระโดดขวาเยี่ยมพี่
อ่านั่นแหละเอา
เยี่ยม
ใครได้วะ
ทีมเราทีมเราใช่ไหม
โอเค
ทีมเราเอ๊ะ
เรา
โอ้พี่ดงกำมิโอเค
ผมเองครับ ผมเองครับ
ขอบคุณครับพี่สุดยอดสุดยอดเห็นไหม
โอเค
โอ้โห
ไม่ถ้า
Squad go
ถ้าทีมมันได้เราได้หมดเลยปะหรือได้แค่คนเดียว
ได้ได้คนเดียวพี่
เอาได้คนเดียวเหรอ
โอ้ยดูว่าได้หมด
เอาเมื่อกี้ใครขึ้นมาข้างๆเราปะ
ฮะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่
มากันหมดสี่คนนะเมื่อกี้ กูอยู่ข้างหลังกูเห็น
ใช่ยกเว้นผม
อ้าว
แสดงว่ามันให้คนเดียวปะ
ใช่ใช่พี่ได้ได้คนเดียวฮะ
เออ อ๋อเมื่อกี้ได้คนเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะแย่งกันโด่งเลย
ได้คนเดียว ก็เมื่อกี้มีคนโดด
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ข้างๆเราคือนาโนเหรอ
ผมเห็นนาโนกระโดด
อ่าใช่ใช่
ใช่แล้วข้างหลังนาโนก็คือกู
ถือถือถือว่าเราชนะร่วมกัน
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าจะ support ให้นะครับ